ตู้ไฟอย่างเดือดเลยไปดูคนตีตู้ไฟไหมพี่ไปครับอย่างนั้น
ครับสภาเรียกเหรอครับ
พิมพ์ไปแล้วครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ครับรอรอพี่ต้าสักครู่ครับ
รอสักครู่นะครับ
มาแล้วจ้ะอ่า
ครับ
ไปคุยด้านหลังไหมพี่
ได้ได้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าตรงนี้เดี๋ยวเอ่อคือบ้านของจะจะแจ้งแก๊งโจรครับแก๊งโจรโดนจิ้มบ้านนะครับอาจต้องลงมาเล่นชิงบ้านแล้วก็โจรสามารถเลือกแก๊งที่จะจิ้ม ต่อไปได้เลยครับ โดยการที่อ่าลอยไปไหนลอยไปคุยข้างที่พาเขาไปคุยหน่อย ไอ
พี่ลอยเดี๋ยวเรียกไปข้างหลัง
อะไร
ไอบังก็ได้บังก็ได้บังก็ได้ครับ
พี่บังก็ได้
ครับ มานี่เลยมานี่
เราเรามาติดต่อคนนี้ครับ อยู่ไหมโจน
อ่าแก๊งต่อไป SMD ประกาศเรียก SMD หน่อยครับ เพราะถ้าเราประกาศช้าเดี๋ยวเขาจะคิดว่าโจรเป็นคนจิ้มเขา โดนครับโดนโดนโดน SMD โดนแต่แรกเลยครับ พูดเลย โดนตั้งแต่ตอนที่ตอนที่ตอสยังไม่ยังยังไม่ปลดใบอะครับ โดนแต่แรกแล้วนี้บอกได้เลย
พี่ต้าถ้า เขาเขาต้องเลือกไหมหรือว่าไม่จำเป็นต้องเลือก
ไม่จำเป็นครับ
โอเค
ครับผมครับ
อืม แป๊บนึงโมโมจิโมจิทำสัญญาให้หน่อย
ครับผม
ผมพูดยังยังยังไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเมืองไหนเลยครับตอนนี้โหงานหนักมากเลยครับ
นู่นคนนู่นคนนู่น หลังนู่นเลย
ผมผมเคยไปเมืองเขาแล้วด้วยอ่ะที่ โอ จี อ่ะแล้วมันไม่ work อ่ะ เอาไว้ก่อนดีกว่าครับ ไอ้ดาราซิตี้นี่ไว้ก่อนดีกว่า
แจ๊ แจ๊มาเรียกมาลงมา
พี่ต้าวันวันนี้บอกวันเล่นแล้วใช่ปะ
ไม่ต้องรอดูแบบบ้านเสร็จ มันมันแบบบ้านยังบอกไม่ได้เหมือนกัน
ไม่พี่ อี บี ที เขาถามอะเรื่องของบ้านพี่ตำแหน่งบ้าน อันนี้คือจะเปลี่ยนไปตามรูปที่พี่ลงเลยใช่ไหม
พี่ พี่ต้า
ใช่ครับใช่
พี่ต้า
ครับ
เริ่มมีแข่งวันไหน ไอชิงบ้านอ่ะ
เอ่อ
เขาบอกว่าเขาติด meeting สิบแปดยังไม่ใช่อาทิตย์นี้ใช่ปะ
อ๋อมาทันครับเขากลับมาทันแน่นอนครับ
เรียกแก๊งอื่นก่อนไหมพี่
อะไรนะครับอะไรนะ
เรียกแก๊งอื่นก่อนเลยไหม SMD ยังไม่มา
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมเช็คแป๊บ
สภา สภาครับสภา
อืมว่าไง
โอ้โห สภากินให้เซ็ตก่อน
ว่าไง
เอ้ยลืม
สภาสนใจหมีถือหัวใจไหมครับ
ว้ายไว้ก่อนเลยแฟชั่นอะ
แล้วแล้วแล้วสภาคนนี้ละดูจะชอบแฟชั่นอยู่นะ
โคตรขายตรง
ฮัลโหลเอ่อสสภาชื่ออะไรครับ
โอ้ ชื่อก๊อบแก๊ปครับฮะ
ผักกาด ก๊อบแก๊ป
ประกาศ
นี่ครับเนี่ยมีหมีพี่ผมก็ชื่อกุ๊บกิ๊บครับเนี่ยชื่อของจองกันเลยก๊อปแก๊ปกุ๊บกิ๊บ
เห็นหัวเขียวเขียว ใช่ ตัวเมียนะอันนี้
<laughs>
สนใจไหมครับ
มีพี่ที่อยากเอ๊ะราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมเผื่อพี่
อะโหลครับเสนอมาก่อนได้ไหมนะ
โอ้มันเสนอก็มันก็ต้อง
มาแล้วพี่ SMD มาแล้ว
ผมก็เสนอถูกดีครับต้องต้องถามว่าคนขายขายเท่า
อันนี้คุยเรื่องอะไรครับสภา
อ๋อ
ไหร่
ไม่ครับต้อง
ไม่ไม่
พี่ตา
ต้องถามว่าคน
ถาม
มีมี
ซื้อเอาไหวเท่าไหร่ครับ
ครับ
มีแค่มีแค่สอง
อุ้ย
ใช
อ่า SMD
่
ครับผม
เขาอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผมเป็นคนต่อรองราคาให้
SMD โดนยื่นชิงบ้านนะครับ SMD ต้องไปลงทะเบียนชิงบ้าน
พี่ยังไม่มายังไม่มากลับมา
อ๋อแบบสวย
นะครับ
ก็อยากได้
ถูกใจเอาไปยี่สิบ
ไอ
ครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮัลโหลครับสภา
อันอันนี้คุยรายละเอียดใช่ไหมครับ
รอ ใช่ครับจะบอกจะแจ้งไว้ให้ทราบเฉยๆว่าต้องต้องลงโดนโดนลงชิงบ้านนะครับ
ผมจะออกแก๊งแต่คนเอาออกแก๊ง
โอเคครับได้ก็ก็
แล้วก็เราจะยื่น
ไม่อยู่อะ
ก็คือแก๊งแดง
จะจะจิ้มบ้านไหนต่อก็เดี๋ยวติดต่อกับสภาคนนี้ได้เลย
ได้ไหม ไม่ใช่
ฮัลโหลครับ
ยังไม่อยู่แก๊งไหนครับ
ครับผม
อ๋อก็คือแก๊งแดงมาชิงบ้านใช่ไหมครับถูกไหม
เวิร์ดครับ เวิร์ส
แก๊งไหน
น่าจะ
อยู่อีกเหรอ
อ้าวคือคือยังไงครับคือผมโดน
ใช่ ไม่อยู่ก็ไม่รู้
ใครเป็นหัวอะ
โดนโดนโดนโยนยื่นชิงบ้านครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
แค่นั้นเลยแต่ว่าไม่ไม่ใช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 ่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เขาเขายื่นไว้นาน
เรา
อ๋อ
แล้วยื่นไว้นานแล้วตั้งแต่ตอนที่บอสเรายังไม่ปลดใบอ่ะอันนี้พูดพูดได้อ่ะบอกได้อ่ะ
โอเคครับ อ๋อก็คือแก๊งไหนยื่นครับแก๊งนี้เหรอ
แต่เขาบอกว่าเขามาจากจังหวัด
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
แก๊งนี้โดนโดนแก๊งแก๊งโจรโดนด้วยครับตอนนี้โดนมีโดนสองแก๊งก็คือ SMD กับโจรครับ
อ่าเดี๋ยวส่งไอ้นี่ให้ผมนะครับ
โอเคครับ
ส่งชื่อหัวแก๊ง
หมายถึงแก๊ง
อันนี้
ผมเช็คก่อนนะเดี๋ยวขอขอตำแหน่งล่าสุด
แก๊งที่ไม่ได้ลงทะเบียนแต่ต้องลงมาเล่นก็คือมีแค่สองแก๊ง
ได้ครับได้
SMD กับโจรว่างั้นเถอะ
อ่า หัวแก๊งกับชื่อเขียว
เขาก็โดนเหมือนกันครับตอนนี้โจรก็โดนเรียกมาเหมือนกัน
อันนี้สมมติสมมติถ้าผมมีบ้านใหญ่อยู่แล้วอันเนี้ยครับแล้วไปชิงบ้านใหญ่ได้ไหมแบบอ่ะสมมติถ้าผมมีบ้านอยู่แล้วผมไปชิงบ้านไรลักษณ์ได้ไหม
พี่ครับอันนี้ต้องเล่นวันไหนครับ
แต่ก็ต้องต้องเลือกครับว่าจะเอาเอาเอาหลังเอาหลังใครเดี๋ยวไปเลือกกับสภาด้วยความลับทางนี้เลยครับ
มันมีมันมีรถเพิ่มไหมพี่ตา
รถอะไรจ๊ะ
เอ้ยไม่ใช่มีมีมีบ้านเพิ่มไหม
มีเพิ่มครับผมเดี๋ยวมีแผนมีแผนที่ให้ดูนะอยู่ใน
อ่ะถ้าถ้าอันนี้ต้องรอพี่ต๊อดอะครับพี่
ได้เลยครับได้เลย
ได้ได้ครับได้
อืมบอกบอกตอนแล้วให้ตอนมานะ
พี่ต้องไปเช็ค
ได้ได้ครับ อันนี้เล่นช่วงไหนครับพี่
โอเคเจอกันเจอกัน
น่าจะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เอาสองอาทิตย์นะครับประมาณสองอาทิตย์
อ่าได้ครับได้
เดี๋ยววันนี้ห้าทุ่มมีประประกาศอีกทีหนึ่งว่ามีแก๊งไหนต้องเล่นบ้าง
อ๋อก็คือ SMD โดนจิ้มใช่ไหมตอนนี้
SMD กับโจรโดนจิ้มแค่สองแก๊งครับ
อ๋อ
แก๊งแก๊งอื่นคือไม่ลงสมัครเองด้วยแล้วก็อาจจะแก๊งอื่นก็โดนแต่ว่าเขาลงสมัครด้วยผมก็เลยไม่ได้ประกาศเรียกเพราะเขาสมัครใจที่จะลงมาเล่นอยู่แล้วแต่มี SMD กับโจรที่ไม่ได้สมัครแต่ว่าต้องลงมาเล่น
สภาใช่ไหมครับสภา
ไม่เป็นไร
ครับผมครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับเดี๋ยวบอกร้อนมาคุยอีกทีนะ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
จะดูบัตรครับ
ไอ้เหี้ยมันนึกว่าโจรจิ้มมันนะ
ซื้อเพลงหน่อยครับสภา
กี่ขวดครับ
สี่ร้อยครับ
สี่แสนสี่หมื่นครับ กระเป๋าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เลขอะไรนะครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ ครับตามเลยครับ
ฮิโรชิโดนครับ แต่ว่าผมฮิโรชิต้องลงมาเล่นอยู่แล้วฮิโรชิเทียเขาพักสล็อตแก๊งยังไงบ้านเขาก็ต้องถูกเอาลงมาเล่นครับ
ครับพี่ขวดครับ
ฮิโรชิเทียต้องถูกเอาลงมาเล่นแน่นอน แล้วก็ที่โดนจิ้มมี SMD กับโจร ส่วนเทียซิลเวอร์ก็มีมีจิ้มกันจิ้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาลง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 ลงทะเบียนชิงอยู่แล้ว
ตรงไหนได้ครับติดต่อหน่อย
ก็คือแก๊งไหนที่โดนจิ้ม แต่ลงทะเบียนชิงอยู่แล้วอ่ะ คือเขาต้องชิงอยู่แล้วอ่ะ ผมก็จะไม่เรียกมา อ่า เช่นอ่าเช่นอ่าเช่นแก๊งหนึ่งอ่ะที่เขาลงทะเบียนชิงอยู่แล้ว แล้วเขาโดนจิ้ม ผมก็ไม่เรียกมาเพราะเขาต้องเล่นอยู่แล้ว แต่อย่าง SMD กับโจนอ่ะเขาไม่ได้ลงทะเบียน แต่เขาต้องเล่น ชิงมีกี่แก๊งเหรอครับสิบสามแก๊งครับ เดี๋ยววันนี้บอกเลยครับเฟมิน่าชิงครับผม
ครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันครับ
ครับเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวรอนี่รอเดี๋ยวสภา
ได้ครับได้ได้
เอามาให้นะคะ
เบฟหน่อยเบฟ
พี่พี่ต้า
แป๊บหนึ่งครับผมขายเพลงแป๊บหนึ่ง
ฝั่งฝั่งซ้ายหน่อยครับฝั่งซ้ายหน่อย
ไอติที่เนี่ยครับ
ว่าไง
สภาครับคือพวกผมน่าจะไม่อยู่กันช่วงสิบเจ็ดสิบแปดอะครับหลายวันเลยครับ
อ๋อ มันไม่เร็วขนาดนั้นครับ
อ่าโอเคได้ครับถ้าถ้าถ้างั้นน่าน่า
มันไม่เร็วขนาดอย่างน้อยๆผมผมจะทิ้งหน่วงไว้เจ็ดวันเพื่อให้
ถ้าถ้า
คนที่ติด cooldown ได้ cooldown ให้เสร็จก่อน
ได้ครับได้ครับ
เช่นโจรไปหาคนมาช่วย แต่คนนั้นติด cooldown ก็ต้องให้ครบเจ็ดวันที่เขาเข้าไปช่วยโจรให้ได้เรียบร้อยก่อนผมถึงจะให้ชิง
อ๋อเห็นสภาเห็นสภาคนนี้เขาบอกว่าน่าจะช่วงสิ้นเดือนใช่ไหมครับ
โดยประมาณตอนนี้ผมเอาพูดตรงว่าผมสั่งทำ map อยู่แล้วเขาติดคิวประมาณ
ครับ
สองสาม วันเขาถึงจะเริ่มทำให้เขาก็ต้องทำอยู่ประมาณ สองสาม วันผมถึงจะเปิดให้พวกท่านเข้าไปชมหลังจากพวกท่านเข้าไปชมเสร็จปุ๊บก็จะประกาศวันอะไรเงี้ย
ครับครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง meeting ให้สนุกครับ meeting ให้สนุก
โอเคครับโอเคครับรับรับทราบครับรับทราบ
ได้ครับ
อ๋อพี่อันนี้ก็คือซิชิงนี่คือสี่สิบสี่สิบเลยใช่ไหม
เริ่มเริ่มเต็มหมดเลยครับเริ่มพร้อมกันหมดเลย ใครมีสามสิบก็สามสิบใครมีสี่สิบก็สี่สิบ
อ๋อ ก็คือวันเดียวหมดเลยเหรอพี่หรือว่าชิงวันละวันละแกง
ใช่ครับ ดูแผนที่หรือยัง
วันละคู่
ไม่ต้องกังวลบ้านมันเหลือลองดูแผนที่ก่อน